สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งคัดท้ายนะครับ ในกรณีใช้งานแล้ว ในการไถมันดึงซ้ายหรือดึงขวานะครับผม
ปล่อยมือโชว์เลยครับ อ่าไม่ดึงแล้วแกบอก มาดูครับคันท้าย
เดี๋ยวมาดูวิธีการปรับตั้งผานนะครับ ในกรณีที่ใช้งานแล้ว รถมันดึงซ้ายหรือดึงขวาครับ ถ้ามันดึงซ้ายครับ ผมให้บิดใบผานนะครับ ไปทางด้านซ้ายครับผมโยกไปครับ โยกไปครับ อ่า เนี่ยประมาณนี้ครับ ถ้ารถมันดึงข้างซ้ายให้บิดคัดท้ายไปทางด้านซ้ายครับผม อ่า แต่ถ้า รถมันดึงด้านขวา ให้บิดคัดท้ายไปทางด้านขวาครับ บิดมาครับ
ขวา
อ่า บิดมาครับ ประมาณนี้ครับผม มันขึ้นอยู่กับ สภาพพื้นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเปียก ดินแห้งนะครับผมก็ ให้มาปรับคัดท้ายใส่นะครับ ในกรณีที่เจอปัญหาว่า ไถแล้วนะครับผม คัดท้ายมันเอียงหรือว่ามันดึงตัวรถประมาณนี้ครับ